ราชมงคลทูลใส่เกล้าพระกรุณา สุวรรณภูมิทุกแหล่งล่าแซ่ซ้อง เฉลิมพระชนพรรษาอยู่ยิ่งยืนยาว พระเกียรติทะเกริกก้องเลื่องลือระบือไกล พระบาททรงเหยียบย่ำทั่วถิ่น สมเด็จดุจน้ำที่หลั่งรินทั่วล่า พระเจ้ายิ่งธรณินสถิตทั่วแดนไทย อยู่หัวบุญไพร่ฟ้าเหล่าข้าฝ่าพระบาท ห้ามงคลชนทั่วฟ้าทิศสถาน ธันวาเยี่ยมวิมานผ่านพ้น มหาเทวาบันดาลบดินทร์อยู่คู่กับกัน ราชาภักดีทนเทิดไท้ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ